สวัสดีครับวันนี้สุชาติสวนพูลเพชรเพชรเป็นล้านสวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ สวนกล้วยไข่เงินล้านนะครับวันนี้ก็ มา รดน้ำนะครับ ปลูกเสร็จเมื่อวานนี้นะครับ ก็วันเมื่อตอนเช้าเมื่อวานก็มาเก็บรายละเอียดอีกทีนึง นะครับ สามแรงนะครับสามแรงก็ ตามที่คาดวางไว้ว่าจะเปิดทีละโซนโซน A โซน B นะครับไม่ได้แหละ นะครับมันไม่ถึงก็เลยเปิดแค่ คนละข้างนะครับก็ต้องเดินเปิดวาล์วทั้งห้า ห้าแถว ก็ไม่เป็นไรครับก็ปรับใช้กันนะครับ เนี่ยก็เรียบร้อยแล้วนะครับก็แตกนะครับก็มีรอยแตกรอยรั่วอยู่นะครับเห็นไหม ก็ ก็สิ้นสุดพอดีนะครับสิ้นสุดวันนี้วันที่ ไม่ได้ดูปฏิทินเนี่ยเมื่อวานวันที่สามสิบนะครับ ก็สามสิบมีนานะครับ ปลูกเสร็จเมื่อสามสิบมีนานะครับ ระบบน้ำก็ มีรอยรั่วนะครับต้องกรอกน้ำ แต่เดี๋ยวก็มาเก็บอีกทีหนึ่งนะครับ โซล่าก็ปั๊มน้ำขึ้นดีอยู่นะครับ ครับโซล่าก็ดูดเข้าสระนะครับ ตัวสามแรงนี้ยังใช้ไฟอยู่นะครับเดี๋ยวมาแก้ไขอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวไปโยงทุเรียนก่อนเมื่อเมื่อเมื่อวานนี้ทุเรียนร่วงสามลูกนะครับลมมา ก็เอาไปกินซะต้นละลูกละกิโล สามลูกนะครับก็ ต้องรีบไปเต้านะครับ ครับผมก็ฝากด้วยครับ สวนกล้วยไข่เงินล้านนะครับ ก็มาถึง การปลูกเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวมาติดตามกันต่อต่อไปนะครับเดี๋ยว ก็ต้องคุมหญ้านะครับต่อไปครับผม